ก่อนจะไปชมคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับรายการจิบไปคุยไปกับกาแฟเด่นชัยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
สวัสดีค่ะ จิบไปคุยไปกับกาแฟเด่นชัยนะคะ วันนี้อ้าวมาจิบกาแฟกันเลย วันนี้เรามีชาแดงนะคะ
อ่า
อันเนี้ย
อันนี้เป็นครับ
ลาเต้
ลาเต้ลาเต้ร้อน
ลาเต้ร้อนค่ะ
นะลาเต้ร้อน
มีขนมด้วยแต่ขนมวันนี้ เป็น
ขนมตาล
ขนมตาลนะคะค่ะ
น่ากินนะ
ก็นั่งปูเสื่อรอกันเลยนะคะค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว
<laughs> ครับ
เราไปเที่ยวเชิงตามหากาแฟ เป็นทริปตามหาสารกาแฟ
สารกาแฟหายากเหลือเกิน
หายากมากไปเราไปเมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนธันวาคมนะคะ
<laughs> ก็
เป็นช่วงฤดูหนาวพอดี
ครับอากาศกำลังดี
ค่ะ แล้วเราก็ไปแม่ฮ่องสอนนะคะทริปนี้บ้านจ่าโบ่เป็นโฮมสเตย์นะคะ
เออ อาจาโบ
เราไปยังไงคะคุณโจ
โอ้ มีเรียกว่าเป็นเป้าหมายหนึ่งเลยของคนที่จะไปแม่ฮ่องสอนนะ
ค่ะโอ้
ต้องไปที่นี่เลย
วิวสวย
เอออยู่ที่อำเภอปางมะผ้า
ปางมะผ้า
นะก็ การเดินทางเนี่ยถ้าเราไปจากทางปาย
ทางปาย
ก็จะวิ่งเส้นที่จะมาทางแม่ฮ่องสอน
โอ้เส้นทางนี้ท้าทายอย่างหนัก
ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปทางนั้นเนี่ย ต้องเตรียมถุงไปด้วยอ่ะถ้าใครเมารถ
อ้วก
<laughs> ใช่
พันกว่าโค้ง
เออก็ นะครับก็เราก็ไปมาทางปลายเนี่ยก็จะประมาณ50กิโล50กว่ากิโลก็จะถึงปางมะผ้า
อ่าฮะ
จ่าโบ่ก็จะอยู่อำเภอปางมะผ้า
อ่า
ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่มาทางแม่ฮ่องสอน
อืม
ก็จะวิ่งขึ้นไปปลายก็จะเหมือนกับครึ่งทางก็ประมาณ60กว่ากิโล
อ่า 60 กิโลอ่า
ก็จะถึงจุดของ จ่าโบ่
อ่า
จ่าโบ่เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดที่จุดชมวิวแล้วก็มีโฮมสเตย์ด้วย
อืม
เป็นยังไงมั่งเอาคุณนกลองเล่า
เราไปถึงเนี่ยก็ประมาณช่วง บ่าย แต่เราเนี่ยกะว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ใช่ใช่ใช่
แต่คนเยอะมาก เราก็เลยบาย
ไปดูแล้วไม่มีที่นั่ง
เราก็ไปกินอาหารตามสั่งเอา
ไม่มีที่นั่ง
ร้านใกล้ๆค่ะ
ต้องเขาบอกว่าถ้าไปเทศกาลเนี่ยหรือว่าวันหยุดหลายๆวันติดต่อกันเนี่ย
ต้องจอง
ต้องจองนะ
ค่ะต้องจอง
แต่ถ้าไปแบบว่า backpack ไปเองบิ๊กไบค์ไปอย่างเงี้ยนะที่ไม่ใช่วันหยุดอ่ะอันนั้นก็
ต้องมีเต็นท์เอง
อันนั้นน่ะก็ พอ
ต้องมีเต็นท์เองเพราะว่าเขา
มีที่พักมีอะไรให้
มีลานกลางเต็นท์ให้
ใช่มีลานกางเต็นท์แล้วก็มีเป็นโฮมสเตย์
ใช่ แต่ของเรานี่ไปพักกับชาวบ้าน
ไปโฮมสเตย์
โฮมสเตย์ไปหานากอ
อ่า ก็เราก็ไปถึงเนี่ยเราตอนแรกก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาตามที่เขารีวิวกันเนี่ยอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศบ้างก็ไม่ได้ไม่มีที่เลยไม่มีที่นั่งเลยก็ผิดหวังไม่เป็นไรเนาะเราก็ไปเข้าที่พักก่อน
อ่า อ่า
นะไปคุยกับเจ้าของโฮมสเตย์เนาะก็ จัดการอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาคิดกันว่า เราจะไปไหนต่อมันก็ยังไม่ค่ำ
ยังไม่ค่ำ เราก็แวะไปดูชายแดน
<laughs> ก็เลย อยากจะไปหากาแฟก็เลยเอ๊ะจะไปมินแถวนี้มีที่ไหนบ้างปลูกกาแฟตามข้อมูลเนี่ยเราก็จะรู้เราก็เห็นข้อมูลว่า
กิน
มันจะมีที่เขาทำกาแฟเนี่ยอยู่บ้าง
อ่า
อยู่บ้างเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ที่ไหน <laughs> ก็เลยไปถามน้องคนหนึ่งที่เขาเป็น
ผู้ประสานงาน
ผู้ประสานงานเขาก็บอกว่ามันก็มีนะที่เขาปลูกกาแฟกันน่ะ
ค่ะ อืม
โซนเนี้ยก็จะมีอยู่ที่ผาเจริญที่หนึ่ง แล้วก็ปางคาม
อ่า
บ้านปางคามซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเราก็ไปถามเอาตรงนั้นแหละใช่ไหม
เราก็ขับรถไป
ทีนี้
บ้านปางคาม
ชาวบ้านเขาก็แนะนำว่าพี่ไปดูสิเนี่ยปางคามเนี่ยเข้าไปอีก หลายกิโลอยู่เหมือนกันแหละ
สุดชายแดน
มันเขาจะมีเห็นว่าเขามีการซื้อมีการปลูกกันอยู่นะเขาว่าอย่างนี้
อ่า
เราก็เอาไปก็ไปนะตามคำแนะนำ
ก่อนถึงปางคามเนี่ยเราก็จะผ่านห้วยเฮียบ้านห้วยเฮียซึ่งก็จะเป็นโฮมสเตย์อีกจุดหนึ่ง
ใช่
ถ้าใครพลาดจากจ่าโบก็สามารถจะแวะพักที่ห้วยเฮียได้
ใช่ทีนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าใครสายบุญ นะสายบุญที่เราเส้นทางที่ผ่านเนี่ยก็จะมีวัด
อ่า
จริงๆมันเป็นชายแดน ที่ติดกับพม่า
ค่ะ
ก็จะมีวัดที่ออกเป็นแบบเหมือนกับเป็น
ของ
คล้ายๆศิลปะ
แต่ว่าก็เป็นวัดไทย
วัดไทยครับแต่ว่าเป็นศิลปะเหมือนกับทางเหนือ
วัดไทย ล้านนา
ทางพม่าเนาะ
ล้านนา
ก็จะมีวัดไม้ฮุงอันนี้วัดไม้ฮุงเนี่ยก็เป็นวัดเล็กๆอยู่บ้านไม้ฮุงนั่นแหละก็เป็นเส้นทางผ่านที่จะไปปางคาม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้ไปกราบหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็อาพาธ
อืม
ก็
ได้ร่วมบุญทำบุญท่าน
ถ้าได้ร่วมบุญเนาะก็
ค่ายาค่าอะไร
ใช่ใช่ก็ถือโอกาสทำบุญไปด้วย
ค่ะ
นะเสร็จที่ตรงนั้นแล้วก็ผ่านทางอีกเส้นหนึ่ง ก็เป็น มันจะเป็นจุดชายแดนแล้วอ่ะก็จะมีด่านตรวจ
ก็มีที่ตากกาแฟด้วย
มีที่ตากกาแฟมีด่านไอ้ถึงด่านตรวจนี่เราก็เนียนๆหน่อยถามน้องน้องตชดน้องทหารเนาะ บอกว่าแถวนี้มีกาแฟไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ น้องเขาก็แนะนำพี่ลองไปนี่นี่ก็ใจดีแล้วอัธยาศัยดีก็ต้องขอบคุณเนาะ
อ่า
ก็ ไปถึงอีกจุดนึงเนี่ย ที่บอกว่าห้วยเฮียใช่ไหมที่พักตรงนั้นน่ะถ้าเกิดว่าอยากจะพักก็ได้นะ
อืม
เขาจะมีห้องน้ำมีอะไรให้อยู่ก็ดีพอสมควร ก็ถือว่า
ซึ่งจะเป็นโฮมสเตย์ใหม่
ใช่ใช่ใช่เป็นจุดโฮมสเตย์แล้วก็มี เรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะ
อ่า
ก็พอได้นะ ถ้าใคร อยากจะเห็นจ่าโบมันเต็มเนี่ยก็มาตรงนี้ก็ได้ นะ
อืม
ทีนี้ก็ ขึ้นไปอีกที่เป็นวัดไม้ลันเนี่ยก็จะอยู่บ้านไม้ลันก็จะถัดตรงนั้นไปอีกนิดนึง ตรงเนี้ยไปถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่า วัดท่านน่ะ เป็นเส้นติดชายแดนเส้นขอบเลยก็คือชะโงกหน้าไปก็เป็นฝั่งพม่า <laughs> เป็นวัดชายแดนนะห้ามเดินข้ามไปนะเป็นฝั่งพม่าแต่ก็อย่างว่าชาวบ้านก็เดินไปเดินมาเนาะก็เป็นวัดชายแดนนะติดชายแดนหลวงพ่อก็ใจดี นะท่านก็มีเมตตาแล้วก็ได้ทำบุญด้วยเนาะจากนั้นแล้วก็ไปหมู่บ้านปางคามเป็นยังไงบ้างบ้านปางคาม
บ้านปางคามเนี่ยเราก็เห็นเขาตากกาแฟเนาะ
ครับ
เราก็เข้าไปถามหา
อืม
ว่ากาแฟที่เนี่ยขายไหม เขาบอกมีคนจองหมดแล้ว
อ่า เอา
เราบอกว่าผิดหวังอีก
<laughs> ผิดหวังอีกเออมันกาแฟมันหายากปีเนี้ย
ปีนี้เป็นกาแฟที่หายาก
แล้วก็ ถ้าชาวบ้านคนไหนที่เขามีเนี่ย คนที่ไปติดต่อในหน้าหรือว่าคนที่อยู่แถวนั้นนะที่เป็นผู้ที่รับซื้อกาแฟรับซื้อสารกาแฟเขาจะรู้ แล้วเขาก็จะไปจองไว้หมด
อืม
อย่างเราไปเนี่ยไปจากที่อื่นหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดแถวนั้นเนี่ย
คนนอก
คนนอกเนี่ย ก็หายากเหมือนกัน
ยาก
เพราะเขาจะจองไว้หมดแล้วตรงนี้มีตันหนึ่ง2 ตัน3 ตันเนี่ยเขาจะจอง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 กันไว้เลยใช่ที่นี่ก็เหมือนกัน
ว่านซื้อไปเรียบร้อยแล้ว อ่า
<laughs> ถูกเออไม่ได้กาแฟ
ไม่ได้กาแฟเราก็ไปต่ออีกนะคะยังไม่ได้หยุด
เออ ต้องไปหาอีกที่หนึ่ง
ก็แวะไปที่ไหน
ที่ บ้านผาเจริญ
ผาเจริญที่นี่เขาจริงๆเขาปลูกกาแฟออร์แกนิก
ใช่ครับ
นะคะ กาแฟออร์แกนิกแต่ว่าตอนนี้เขาเลิกทำแล้ว
อืม
เราก็เลยไปได้อะโวคาโดมา
<laughs> คือ
<laughs> แต่เป็นอะโวคาโดออร์แกนิกลูกมันก็จะเล็กหน่อย
ใช่คือมันก็มีสวนกาแฟแหละแต่ว่ามันเป็นกาแฟออร์แกนิก
อ่า
ออร์แกนิกแล้วผลผลิตอะมันจะไม่เยอะ
ไม่เยอะน้อยค่ะ
มันจะน้อยแล้วไอ้ลุงเนาะลุงคนที่เขารับซื้ออะ
มันก็จะไม่คุ้ม
เขาก็จะซื้อมาไม่เยอะมาเหมือนกับทำเหมือนส่งลูกค้าประจำหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อืมอืม
นิดๆหน่อยๆอาจจะ
เราก็ได้มานิดๆหน่อยๆค่ะ
หลักร้อยกิโลอะไรเงี้ยไม่ได้เยอะไม่ได้แบบจะเอามาขายแบบเหมือนกับที่เราอยากจะได้
หลายๆตัน
<laughs> เออแล้วก็ไปได้อะโวคาโดอะโวคาโดก็อร่อยนะ
อ่า อร่อย
เออป้าเขาก็แนะนำดีมากเลยมีหลายสายพันธุ์โน่นนั่นนี่เอามาให้เลือก
จากนั้นเราก็กลับเข้าที่พัก
ใช่
ที่พักแล้วก็
เออพอเดี๋ยวพอกลับมาเนี่ยมันก็จะบ่ายแก่ๆนิดนึง
อ่า
ก็ไปทานกาแฟ
อะไร
อันนี้แนะนำนะกาแฟอร่อย
อร่อยค่ะ
กาแฟอร่อยน้องเขาชง
ค่ะ
แล้วแบบเหมือนกาแฟเขาคัดอ่ะคัดกาแฟชั้นดีอ่ะ
อ่า อืม
กาแฟก็ละมุนหอม แล้วก็รสชาติดีเป็นเหมือนกับ
อืม
รสชาติกาแฟบนดอยอ่ะกาแฟแบบกาแฟออร์แกนิกอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ
มีกลิ่นผลไม้มีอะไรอะอร่อย
อร่อยนะคะค่ะ
แล้วก็บรรยากาศก็ดีพอเสร็จจากนั้นก็มื้อเย็นแล้วกันคุณนกเป็นเวงมื้อเย็น
มื้อเย็นมื้อเย็นเราก็ ไม่พลาดนะคะหมูกระทะ
โอ้ก็ ไปบนขึ้นบนเขาไปกินหมูกระทะ
หมูกระทะค่ะหมูกระทะชุดใหญ่
เออ เออ
จัดเต็ม
อากาศเย็น หมูกระทะ มีอยู่ก็มีกี่ร้านนะ
มีสองเจ้า
มีสองเจ้าเนาะ
หลังจากนั้นเราก็กลับที่พัก
ครับ ครับ
แล้วเราก็ ตื่นเช้ามาโอ้ ตื่นเช้ามาขอบอกเหอะอากาศนี่ ใครที่ไม่เคยเห็นทะเลหมอกต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยจัดเต็ม
อืม อ่า
ทะเลหมอก
<laughs>
จัดเต็มจริงๆดูค่ะ จัดเต็มนะคะ
เออ
หลายภาพเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ แม้แต่พระอาทิตย์ขึ้นทะเลหมอกก็ยังเยอะอยู่
อืม
นะคะ คราวนี้เนี่ยหลังจากนี้เราก็ต้มกาแฟกิน
ครับ
เขากับทะเลหมอกไปด้วยค่ะ
เออ
เราต้มกาแฟเนี่ยเราเอาหม้อไปด้วยนะคะ หม้อพอตต้มกาแฟค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้กิน ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาค่ะก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา เออ ต้องไปตอนเช้าคนจะน้อยหน่อย
คนจะน้อยหน่อย
เออ
อันนี้เราไปก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ
ครับก็มีหลายมุมนะให้เลือกนั่ง
หลังจากเราชมบรรยากาศทะเลหมอกกันแล้ว เราก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา พอกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเสร็จ เราก็แวะไปกินกาแฟอีกเจ้าหนึ่งนะคะ
ครับ
โอ้กาแฟอร่อยเหมือนกัน
ก็ใช้ได้ครับรสชาติดีแนะนำเลย
ค่ะ ใช่
ครับ
ค่ะ และหลังจากนั้นนะทริปเราตามหากาแฟนะคะ เราก็ยังไม่จบ จากจ่าโบ่เราก็ไปต่ออีกนะคะ แต่ไว้มีโอกาสในคราวหน้าเนี่ย เราจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการตามหากาแฟกันต่อนะคะ ก็ขอฝากกาแฟเด่นชัยที่เราก็ไปตามหามาด้วยกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
และติดตาม